สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันอีกนะฮะ เริ่มต้นกันที่ โอ้โห ข่าวใหญ่นะฮะ สำหรับข่าวเบนจามินเซโก้นะฮะ ข่าวใหญ่เล่นกันมาทาง The Athletic นะฮะ ได้ เล่นข่าวว่าตอนนี้นิวคาสเซิล ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อคว้าตัวเบนจามินเซโก้แล้วนะฮะ โดยข้อเสนออยู่ที่ 75 ล้านยูโรนะฮะ บวกโบนัสอีก 5 ล้านยูโรนะฮะ คิดเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณ 65.5 ล้านปอนด์นะฮะ แล้วก็บวก add-on อีกอยู่ที่ 4.3 ล้านปอนด์นะฮะ โอ้โห ตามราคาที่ ไลซิปได้ตั้งเอาไว้เลยนะฮะ โอ้โห ซึ่งนิวคาสเซิลนะฮะได้พูดคุยกับทางตัวนักเตะแล้วฮะ และก็พร้อมอธิบายวิสัยทัศน์ระยะยาวของสโมสรนะฮะ แสดงความจริงใจในดีลนี้ให้ชัดเจนด้วยนะฮะ และทางด้านเบนจามินเซโก้นะฮะ ก็กำลังพิจารณาทางเลือกอย่างรอบคอบนะฮะ โดยเปิดกว้างสำหรับทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ นิวคาสเซิลด้วยนะฮะ ซึ่งยูไนเต็ดก็ยังคงอยู่ในเส้นทางการลุ้นคว้าตัวเช่นกันนะฮะ เพราะว่าทาง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้พูดคุยกับทางนักเตะ และก็ยื่น รายละเอียดและแผนโปรเจกต์ให้กับทางนักเตะแล้วนะฮะ และรอเพียงแค่นักเตะตอบว่าสนใจหรือว่าอยากให้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรายื่น ดีลทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราก็จะ ยื่นดีลทันทีเลยนะฮะ โอ้โห อย่างนี้นะฮะ เพราะว่าคือทั้งบรูโน่ เฟอร์นันเดสอันทั้งอโมรินได้เว้าไว้นะฮะว่า นักเตะที่จะมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเป็น คนที่รักและอยากมาเล่นให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะฮะ เนื่องจากว่า ซึ่งเป็นการลองใจอีกแบบหนึ่งนะฮะว่าถ้าหากว่า เบนจามินเซโก้อยากจะเล่นบอลยุโรปหรืออยากเล่นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ก็สามารถเลือกนิวคาสเซิลได้นะฮะ ส่วนแต่หากว่า มีใจมักและก็ฮักอยากมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งๆที่บ่ได้ไป เล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เบนจามินเซโก้ต้อง มีความหนักแน่นละฮะ แล้วก็พร้อมที่จะเลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ คืออย่างดีลของเอ็มบูโมใช่นะแล้วก็เพลง ดีลของลามุดคุนยานะฮะ ต้องจังซีเลยนะฮะ ต้องจังซีเลยฮะ เพราะว่าถ้าหากว่าคนมันมัก และมีใจแท้คือคุณยากับ เอ็มบูโมสิก็ต้องรอได้นะฮะ แล้วก็พร้อมปฏิเสธทุกทีมนะฮะ นี่บ่ที่บ่แม่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ เอาใจก็เอาใจสู้ๆเด้อจ้ะถ้าหากว่า บุญวาสนาพาส่งเฮาสิได้เล่นในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จังได๋ก็ต้องได้เล่นนะครับพี่น้องฮะ เอาสู้ๆลุ้นนำกันฮะ และอีกข่าวต่อมานะฮะ โอ้โห เป็นข่าวใหญ่ซะเหลือเกินนะฮะ ทางอานาเซอร์นี่ ให้ความสนใจในบรูโน่ เฟร์นันเดสนะฮะ โอ้โห เจ้าสิมาสนใจบรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข่อยบ่เนี่ยนะ เพราะว่าเนื่องจาก ข่าวเขาเล่นกันมาว่านะฮะกุนซือของอัลนาเซอร์นะฮะฮอตเก้เมซุสนะฮะต้องการคว้าตัวบรูโน่ เฟร์นันด์ มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะส่วนว่าเรื่องเงินค่าตัวนั้นไม่ใช่ปัญหาเลยนะฮะ มีการติดต่อเบื้องต้นแล้วในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะฮะทั้งที่บรูโน่เคยประเดิม สนามกับสปอร์ติ้งเลสบอนนะฮะภายใต้การคุมทีมของ เจซุสมาก่อนเลยนะฮะมาก่อนด้วยนะฮะโอ้โห ติดใจและอยาก ดึงบรูโน่ไปดิน ที่ลีกซาอุบนนี้นะ และ เห็นข่าวเขาเขียนบอกว่าแม้ทางคริสเตียโนโรนัลโดก็ เป็นอีกหนึ่งผลักดันให้เกิดดีลนี้ขึ้นนะฮะเพราะว่าอยากจะ ร่วมงานกับบรูโน่ เฟร์นันเดสนะฮะที่ ลีกซาอุดิอาระเบียอีกด้วยนะฮะโอ้โห เพื่อนร่วมชาติผีคริสเตียโนโรนัลโดเขาอยากดึงไปดินด้วยนะฮะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฟังหูไว้หูนะฮะข่าวนี้นะฮะ โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าอาจจะบ่เป็นข่าว จริงพอปานใดนะฮะแต่ถ้าเป็นข่าวจริงแท้ก็ ขอค่าตัวเน้นๆนะฮะจาก150ล้านปอนด์หรือว่า200ล้านปอนด์ไปเลยฮะเพราะว่า ทีมอัลนาเซอร์ว่าเงินค่าตัวไม่เป็นปัญหาเนาะอยากได้เท่าใด เรียกมาเลยว่าสิเนาะจัดไปจาก200บางทีเนาะสิผมจ่ายบ่เนาะ และอีกข่าวต่อมานะฮะโอ้โหไบรอัน เอ็มโบโมนะฮะหลังจากย้ายไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะก็ ร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ลงตัวจริง นัดที่ผ่านมาที่เจอกับบอร์นมัธนะฮะแต่ว่านัดนี้ ที่จะเจอกับเอเวอร์ตันนะฮะทางโบเรนอโมรินก็ได้ออกมายืนยันว่าเอเบอร์โมพร้อมแน่นอนที่จะ ลง เล่นให้ในสีเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ แล้วตอนนี้ข่อยก็อดใจบ่ไหวแล้วอยากจะเห็น เอบูโมลงมาลวดลายคู่กับอามัดดิยาโลแล้วจังได๋ก็ขอเบิ่งโซฟอร์มเทพๆเด้อบูยานเอเบอร์โมเด้อ และท้ายนี้ก็ขอขอบใจเพื่อนๆทุกคนที่ผ่านทางมาด้วยนะฮะ ขอความกรุณากดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะขอตัวลาไป